อ่ะเร็วกินกันเร็วใครจะกินกันบ้างหืมกินกันไหมอ่าครับนี่อยู่กับพี่อุ๊บนะครับน้องแมวมาเลยตอนนี้วันนี้ตื่นสายนะครับ <laughs> ตื่นสายคนก็ตื่นสายแมวก็ตื่นสายวันนี้ให้กินหมูเรียกหมูแผ่นจากโคราชนะครับแฟนคลับให้มานะครับนี่ฮะมากินกันเลยมาเร็วดำนี่นี่พี่เสือนี่วิเชียรมาศตัวนี้สวยมากนี่กาแฟโอ้กาแฟกินเก่งจังเลยนี่ร่ำรวยลุกลุกมามาเร็วลุกมามาลุกมามาครับครับนี่คือลูกงัวนะครับจำกันได้ไหมครับ <laughs> ลูกงัวนะครับได้เห็นไหมเห็นไหมครับนะก็วันนี้ตื่นสายนะครับดำยาดำออกไปวันนี้ตื่นสายก็เลยกินกินไอ้นี่ของน้องแมวไปด้วยอ่ะอ่ะลูกอ่ะอ่ะไม่กินหรออืมอ่ะเร็วเป็นไงครับ เอฟ ซี เมืองไทยและเมืองนอกนะครับวันนี้เดี๋ยวกิจกรรมดีๆอย่าลืมติดตามกันนะครับเดี๋ยวพี่โอ๊คคงจะมีอะไรมาฝากอ่ะน้องดำมาน้องดำมานี่ดำอืมตัวนี้แสบมากแสบเอาเรื่องมากๆเกเรแต่น่ารักแมวดำเขาบอกว่าเฮ้ยแมวดำเขาบอกเป็นแมวอัปมงคลแต่พี่ไม่เชื่อนะครับน่ารักจะตายมันจบเก่งมาทองเหลืองมานี่เร็วทองเหลืองเร็วทองเหลืองมานี่เร็วทองเหลืองครับอ๋อตกลงตัวอื่นไม่กินกันเหรอลูกไปฝ้ายแบบมันไปฝ้าย <laughs> ดึงหางมาเลยนี่คือปุยฝ้ายนะครับไอ้ฝ้ายขาวไม่ใช่ปุยฝ้ายนี่นี่ฝ้ายขาวแมวที่มีคนเลี้ยงมาในโรงพยาบาลพัฒนาการแล้วก็ประกาศหาบ้านท้องด้วยมีลูกสี่ตัวพี่อุ๊บก็เลยนำมาเลี้ยงน่ารักนะตอนนี้ตอนนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันกินไหมลูกปุยฝ้ายกินไหมลูกเดี๋ยวน่ารักขนาดนี้มีคนมาปล่อยหนูได้ยังไงฮะครับอืมเดี๋ยวนี้เองตายแล้วไม่กินกันเลยเนาะเป็นไงกันนี่เลยลูกงัววิเชียรมาศมาวิเชียรมาศมาลูกมาเร็วเร็วใครจะกินมาตรงนี้เลยลูกมาเร็วเร็วเร็วไปขาวไปขาวกินไหมไปขาวกินไหมลูกไปขาวอ่ะไปขาวอืมไปขาวมานี่ไปขาวมานี่ไปขาวมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ดามมาใครจะกินมาตรงนี้เลยลูกอันนี้ไปขาวอ่าไปขาวกินไหมไปขาวกินไหมลูกอ่าไปขาวกินไหมดำกินไหมลูกฮะดำไม่กินเลยล่ะไม่ชอบเหรอเบื่อเหรอลูกเอาใจยากนะแมวนะ ไอเราก็เลี้ยงเขาเราก็รักเขาอยากให้เขากินอะไรดีๆนะวันไหนเขากินได้เยอะเราก็ดีใจนะครับก็เหมือนคนเนาะเหมือนลูกเนาะพอลูกเรา กินกินเยอะอามาวิเชียรมาศมาลูกมาวิเชียรมาศมาแล้ววิเชียรมาศมา อืมอะไรวิเชียรมาศมาเนี่ยวิเชียรมาศมา นี่วิเชียรมาศนี่วิเชียรมาศหนุ่มหล่อวิเชียรมาศอ้อนเก่งมากเลยไอเมื่อคืนน่ะเดี๋ยววันนี้จะพาไปหาหมอนะเห็นไอตัวร้อนด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่พาไปหาหมอนะครับ อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันกินกันดำมาเร็ว มาดำกินไหม ดำกินไหมลูกดำกินไหมครับ อ่า ครับทองดำทำอะไรลูกทองดำ ทองดำทำอะไรลูกอ่าทองเหลืองทองเหลือง ดำมานี่มาเออมามาทองเหลืองมาเหลืองมาเร็วเนี่ย เร็วเออนี่ทองเหลืองนี่คือทองเหลืองลูกครึ่งไทยเปอร์เซียนะเป็นลูกฝ้ายขาวนะนี่เอาดำ ทอมินอนทอมินอนเกเรนะทอมินอนอย่าเล่นกล้องนะเฮ้ยทอมินอน ดุนะเฮ้ยทอมินอนเฮ้ยมาเล่นกล้องทอมินอน ยังเฮ้ยทอมินอน อืม อืมไอ ทอมินอน อืมครับเกเรเทอร์มินอลเนี่ยจะกินไหมเทอร์มินอลจะกินไหม เนี่ยหนุ่มแสบเทอร์มินอลเจอที่เทอร์มินอลโคราชนะฮะแสบตัวนี้กินไปแล้วเออไปเขย่ากล้องเฉยเลยครับ วันนี้ก็อยู่ในห้องพี่อุ๊บครับนี่คือน้องแมวอ่าแมวส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งประมาณสามสิบตัวก็เลี้ยงแบบอ่าระบบปิดก็ให้อิสระเขานี่เสือใหญ่พี่เสือใหญ่คนหล่อ <laughs> ชอบนอนบนอกแต่ตัวหนักมากตัวเขาตัวเขาหนักแล้วเขาชอบหนีเที่ยวแต่หนีเที่ยวก็ไม่ไปไหนนะครับก็เสร็จแล้วก็จะมานั่งหน้าห้องแล้วเราก็เปิดประตูต้อนรับเขานี่หน้าหวานตอนนี้สวยมากเลยฉายาเขาหน้าหวานหน้าหวานจูบกันจูบกันจูบกันอืม อืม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  น้าหวานน้าหวาน อืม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 นี่หน้าหวานนี่สวยด้วยหน้าหวานสวยไหมครับอ่ะกินกัน ครับเลี้ยงเขาก็ต้องดูแลเขานะครับยามเจ็บยามป่วยลูกก็จะพาหาหมอนะครับโอ้โหรักษาตัวดีบางตัว หมื่นห้าพันบางตัวห้าพันบางตัวหมื่นหนึ่งนะครับเราก็เต็มใจที่จะเสียครับเพราะว่ารักเขานะครับ <laughs> เป็นไงมาเร็วมาลูกมาลูกมาเอาไหมลูกมาลูกมาเอาไหมลูกลูกมาเอาไหมดำกินไหมอืมนะลองดำมา มากาแฟมากาแฟมาลูกกินกัน ครับเห็นไหมครับ โอ้ยกินกันเยอะๆลูกเดี๋ยวตอนเย็นกินปลาโอเนาะ เนาะปลาโอดีกว่าโอ้ยไอแล้วเห็นไหมวิเชียรมาศชอบไอเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแม่จะพาไปหาหมอโอ้ยไม่เอาอืมอ่ะกาแฟ กาแฟ <laughs> เออ ครับก็คือความสุขของพี่อุ๊บนะครับ เวลาไปต่างจังหวัดคิดถึงเขามากเลยนะครับมันเหมือนลูกของเราอะเนาะเหมือนลูกของเรานะครับอ่าอยากทราบว่าแฟนคลับพี่อุ๊บเลี้ยงแมวคนละกี่ตัวครับอัปเดตกันได้นะครับอัปเดตกันได้ครับว่าเลี้ยงแมวคนละกี่ตัวนะครับตอนนี้นะฮะก็มีประมาณในห้องประมาณเกือบสามสิบตัวแต่เขาก็อยู่เป็นโซนๆกันนะเขาก็ แมวแต่ละตัวก็นานาจิตตังนะครับนิสัยก็จะไม่เหมือนกันนะครับบางตัวน่ารักบางตัวเกเรบางตัวก็เอาเรื่อง บางตัวขี้ประจบ บางตัวโลกส่วนตัวสูง เกเรก็โอ้โห เป็นมันจะเป็นคู่คู่นะเห็นกันไม่ได้เห็นกันก็ตกกระจายว่าไงลูกเอาอะไรไหม น้ำหวานน้ำหวานเอาอะไรไหมหอมกันหน่อยหอมกันหน่อยหอมหอมหน่อยอืมอืมหอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อยคนรักหมารักแมวหรือทาสหมาทาสแมวนะเขาจะว่าหอมน้องแมวโดยไม่รังเกียจเลยนะครับจริงๆจะเป็นแบบนี้ทุกคนเลยพี่อุ๊บเวลาเจอน้องหมาเจอน้องแมวที่ไหนนะหอมเลยอะเออไม่กลัวเลยนะจริงๆเออทำไมเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้นะหอมจุ๊บเลย <laughs> มันมันมีความรู้สึกว่าออกมาจากใจของเราเลยนะครับตรงนี้นะครับ เหมือนพี่อุ๊บกันหรือเปล่าครับหลายๆคนครับนี่มาเลยนี่ลูกงัวดำกาแฟวิเชียรมาศ หน้าหวานนี่สาวหน้าหวานตัวนี้ตอนนี้หน้าเขาจะสวยที่สุดเลยหน้าเขาจะหวานมากๆโอ้ยงับแม่ทำไมโอ้ยโอ้ยงับแม่โอ้ยงับแม่ทำไมโอ้ยเดี๋ยวแม่จะไม่กินอะไรนะให้ลูกๆกินก่อนนะครับก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่พี่อุ๊บมีความสุขมากๆนะฮะนะกินกันจนไม่หมดแล้วนะเอาอีกไหมเอาอีกไหมลูกเอาอีกไหม กินไปเถอะไม่ห่วงแล้วครับกินของดีๆกินของดีกว่าคนนั้นเนี่ยแมวบ้านเนี่ย <laughs> กินของดีกว่าคนด้วย นี่หมูอ่ะหมูทุบเขาเรียกหมูทุบมันจะ รสชาติอ่าไม่หวานมากมันจะธรรมชาติเป็นเป็นเป็น เป็นรสหมูดั้งเดิมนะครับที่เขาทำมาเอาอีกแล้วเทอร์มินอลเอาอีกแล้วเทอร์มินอลลงมาเลย ไปเป็นอะไรกันอ่าเนี่ยเอากินไปกินไปอ่ะมีแรงกินเข้าไปครับมาดำมาเลยกินไหมลูกกินไหมลูกครับ ครับแฟนคลับพี่อุ๊บเลี้ยงกันคนละกี่ตัวครับอัปเดตกันด้วยนะครับแล้วแมวสุดโปรดของคุณชื่ออะไรกันอัปเดตด้วยนะครับของพี่อุ๊บจำได้หมดเลยนี่เนี่ยทองดำกาแฟวิเชียรมาศลูกงัวหน้าหวานเอ่อฝ้ายขาวเสือใหญ่พี่เสือทองขาวทองเหลืองทองดำเจ้าสัวทับทิม อ่าเทอร์มินอลมีหมดเลยไอ้กุดกุดมานี่กุดมากุดมาเร็วกุดมานี่กุดมาเลย ร่ำรวยเกเรนะกุดมานี่เร็ว กุดมา กุดมาเร็วกุดมาเร็วเร็วกุดมาเร็ว ร่ำรวยมานี่เร็วร่ำรวยมานี่แม่แม่แม่เร็วนะร่ำรวยมานี่โอ้เรียกชื่อมาร่ำรวยมาเร็วเดินมาเลยเดินมาเดินมาเดินมาโอ้เรียกชื่อรู้จักชื่อเด็กคนนี้อย่าไปเกเรเหมือนกันนะร่ำรวยอะเป็นแมวจรเจอที่ตะวันนาร้านย่างเนยแล้วก็เอามา หอมดีหอมมีตัวนิ่มมากเลย แมวที่นี่ส่วนมากผู้ชายเยอะผู้หญิงจะมีไม่กี่ตัวผู้หญิงรุ่นเล็กก็จะเป็นเนี่ยไอไอลูกงัวเนี่ยครับ <laughs> ไงอืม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 หอมหน่อยหนูอย่าเกเรเลยแม่จะได้มีแรงหาเงินหางานซื้อของอร่อยๆให้กินมานี่เลย มานี่มานี่มานี่เลยนี่นี่นี่ อืมอืมอืมนี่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  นี่สามตัวร้อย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 เอาไหมครับสามตัวร้อยสามตัวร้อยสามตัวร้อยนะครับขอบคุณนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวกันแล้ว น้าหวาน อ่าตอนนี้สวยมากเลยฮะตอนนี้เขาชื่อน้าหวานนะหน้าหนูหวานไหมดูดิหวานไหมจูบกัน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 เออน้าหวานจูบกันจูบกันจูบกันอืมครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เมืองนอกและเมืองไทยเดี๋ยวคืนนี้ก็ไลฟ์สดกันเหมือนเดิมนะครับครูจะไทยน่าจะมานี่หน้าหวานสวยไหม หน้าหวานประจบเก่ง หน้าหวานนี่เขาประจบเก่ง อ๋อ เขาชอบหอมพี่อุ๊บหน้าหวานไหมใครสวยกว่ากันแม่กับหนูใครสวยกว่ากันหอมหน่อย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 อืมอืมอืม อืมอืมอืมหอมกันหอมหอมหอมอืมครับก็ คลิปนี้ต้องจบแต่เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืม อย่าลืมนะครับกดติดตามมานี่ลูกงัวมา ลูกงัวปิดท้ายเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและสับตะไคร้นะครับและอย่าลืมช่องอุ๊บวิริยะ ชาแนลและชาไทย ชาแนลนะฮะเออนี่ลูกงัวเป็นสาวละอ้ายเกเรลูกตัวลูกงัวเอาเรื่องตัวเนี้ยเออไป ร่ำรวยมาสวัสดีท่านผู้ชมทีดี นี่ร่ำรวยหล่อไหมครับผมหล่อไหมครับร่ำรวยตัวนิ่มมากเลยร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวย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 นะครับครับขอบคุณนะครับแล้วเดี๋ยวคืนนี้ไลฟ์สดเจอกันนะครับแล้วก็สิบสองนี้อย่าลืมนะครับงานแฟชั่นโชว์นะฮะบางกะปิ Family Fashion Week นะครับไปเดินได้ไหมร่ำรวยไปเดินกับแม่ไหม ไปเดินไหมเดินแบบกับแม่ไหมครับ หล่อไม่หล่อหล่อคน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 หล่อครับขอบคุณครับ สวัสดีนะครับจบแล้วนะครับ